ไปเบิ่งหมอลำระเบียบมาอ้างแต่ว่าเจ้าของเป็นหมอลำดาราแล้วบ่เตยจักเทื่อซัวซิโซดาราเบิด หรือว่าจะไปเตยเลยว่า ยกมือขึ้นบายบายว่าไปก่อนโอ้ย ควรมายืนเลี่ยงกระดานตั้งแต่3 ทุ่มพุ่นพี่เรียนอยู่กรุงเทพมันเลิกเร็ว
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอลำมาฝากทุกท่านนะครับ
ไปเบิ่งหมอลำระเบียบมาอ้างแต่ว่าเจ้าของเป็นหมอลำดาราแล้วบ่เตยจักเทื่อซัวซิโซดาราเบิด หรือว่าจะไปเตยเลยว่า ยกมือขึ้นบายบายว่าไปก่อนโอ้ย ควรมายืนเลี่ยงกระดานตั้งแต่3 ทุ่มพุ่นพี่เรียนอยู่กรุงเทพมันเลิกเร็ว
เดือดมากนะครับสำหรับประเด็นนี้ เนื่องจากว่ามีผู้เล่นนะครับ TikTok นะครับท่านหนึ่งนะครับได้ออกมาพูดถึง การแสดงของระเบียบวาทะศิลป์นะครับหลังจากที่ไปชมมา แฟนคลับหลายคนก็จะได้ชมไปแล้วนะครับก็หลายคนอาจจะไปคอมเมนต์นะครับใน TikTok ของผู้ใช้ท่านนี้นะครับเรียบร้อยแล้วแอดมินก็ไปแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็ออกตัวก่อนว่าไม่ได้ไปเกลียดนะครับหรือว่าไม่ได้ไปบูลลี่สำหรับน้องท่านนี้นะครับที่ออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นที่น้องพูดนะครับ และก็ต้องในมุมมองสิ่งที่น้องพูดสิ่งที่ดี ก็มีนะครับถ้าน้อง วิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับวิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับทางผู้บริหารก็ต้องเอาไป ปรับปรุงนะครับ ก็สิ่งหนึ่งนะครับสิ่งแรกประเด็นแรกนั่นก็คือ หมอลำดารา นะครับประเด็นหมอลำดาราอันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนะครับที่ ยกให้ ระเบียบเป็นหมอลำดาราเพราะว่าคำว่าดารานั้นก็คือดวงดาว คือดาวสวยๆนะครับที่อยู่บนท้องฟ้า คนที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับก็จะมองดวงดาวเหมือนกับอยู่สูงนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรตินะครับระเบียบวาทะศิลป์เปรียบเสมือนดารา คำว่าดาราก็คือดวงดาว คือ ดาราเหมือนเรายกดารานักแสดงนะครับดารานั่นก็คือเป็นสิ่ง นะครับเป็นคณะหรือว่าเป็นบุคคลที่ เก่งที่มีความสามารถในด้านนั้นๆดังนั้น ผู้ชายท่านนี้บอกว่าระเบียบคือหมอลำดารานั้นก็แสดงว่าระเบียบเป็นหมอลำที่ อยู่สูงเป็นหมอลำที่เก่งในเรื่องของ หมอลำ นะครับนี่คือคำว่าดารานะครับ ก็ไปดูในพจนานุกรมเอา นะครับนี่แหละคือคำว่าดาราสมัยก่อนนะครับ ใครที่บอกว่าเป็นดาราดาราก็คือเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เป็นดาว นะครับเป็นคนที่ทุกคน ต้องจ้องมองนะครับด้วยความอิจฉา นะครับ หรือว่าด้วยความรักนะครับยกให้เป็นดวงดาวเป็นดาราที่เปล่งประกายอยู่บนท้องฟ้าแสดงว่าคำนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ยกระเบียบให้เป็นหมอลำดารา ประเด็นถัดมานะครับนั่นก็คือในเรื่องของการแสดงที่น้องติติงนะครับว่าขึ้นช้าแสดงช้านะครับเนื่องจากว่าการแสดงในกทม มันเล่นไม่ได้เต็มที่นะครับไม่เหมือนแต่ก่อนที่เล่นได้ซอดแจ้งนะครับทุกวันนี้5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็ เลิกแล้ว ประเด็นนี้ก็ต้องให้ผู้บริหารนะครับก็อาจจะต้องไปปรับสคริปต์นะครับ หรือว่าปรับอะไรให้มันเหมาะกับ ห้วงของเวลานะครับเพื่อที่จะแฟนคลับ เข้าไปชมไปดูนะครับจะได้ลิ้มลองอรรถรสนะครับที่เต็มที่นะครับก็ประเมินไว้เลยว่าเที่ยงคืนเนาะแต่บางครั้งนะครับ งานอาจจะ confirm ไว้ที่ตี 2แต่สุดท้ายอาจจะได้แค่5 ทุ่มเที่ยงคืน อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับคนที่วางสคริปต์ นะครับของวง ก็อย่าไปติติงนะครับส่วนคอมเมนต์ที่ตามมานะครับในเรื่องนี้นะครับหลายคนก็บอกว่า เข้าไป4 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มเลิกแล้ว6 ทุ่มเลิกแล้ว อันนั้นมันสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับท่านเป็นผู้ชมนะครับท่านก็ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจบริบทด้วยว่า มันเป็นแบบไหนนะครับหากท่านชื่นชอบนะครับอยากชมจริงๆ ท่านก็ต้องไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับหรือว่า6 โมงเย็นนะครับท่านก็ไปนั่งรอเลย นะครับได้ดูเต็มๆแน่นอน ก็ไปเร็วหน่อยนะครับและก็ต้องทำใจด้วยว่าอาจจะ เลิกเร็วนะครับนี่ก็ต้อง ให้ความเห็นแบบนี้นะครับสำหรับแอดมินเราก็ต้องดูบางท่านอาจจะเข้ามาชมคลิปนะครับ ได้ฟังสั้นๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไปเลย ด้วยความสนุกปากนะครับด้วยความสนุกมือ นะครับไม่ได้ ฟังถึงเนื้อหาไม่ได้จับประเด็นนะครับก็ พิมพ์เข้ามาเลย ดังนั้นก็ฝากให้ดูสถานการณ์ด้วยว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อีกหนึ่งประเด็นนะครับในเรื่องของ เต้ยนะครับในการเต้ยลา ก็จะใส่ชุดเพชรสวมชุดเพชรนะครับออกมาเต้ยนะครับมาลำ ให้แฟนคลับนะครับที่เข้าไปชมได้เต้นได้สนุกกัน ก็ ในสื่อนะครับน้องก็จะสื่อไปในเรื่องของเวลาด้วยและ บางคอมเมนต์นะครับก็มองว่าระเบียบวาทศิลป์นะครับใช้เพลงเก่าเกินไปนะครับในการเต้ย เวลาเต้ยน้อยนะครับไม่ค่อยเต้ยไม่ค่อยอะไร ตรงจุดนี้นะครับแอดมิน ก็ดูมา ทุกวงนะครับก็ต้องดูมาเปรียบเทียบและก็ต้องยอมรับตรงๆว่าแอดมินเป็นแฟนคลับระเบียบนะครับก็ดูระเบียบมาตั้งแต่ พ่อเอ๊ะยัง เป็นพระเอกนะครับพ่อเอ๊ะยังหนุ่ม นะครับระเบียบจริงๆนะครับไม่ได้โด่งดังเพราะการเต้ยนะครับ อันนี้ฟันธงเลย นะครับระเบียบเนี่ยดังมีชื่อเสียงนะครับที่คนชื่นชอบ นะครับที่แอดมินสัมผัสนั่นก็คือความครบรสนะครับกลมกล่อม นะครับทั้งโชว์ ทั้งแดนซ์ รำเรื่องต่อกร นะครับ แล้วก็การแสดงของนักแสดงเอง มันครบรสนะครับมีทุกอย่างก็คือเป็นหมอลำวาไรตี้นะครับต้องยอมรับว่าหมอลำวาไรตี้นี่คือ ครบทุกอย่างนะครับระเบียบเนี่ยทำออกมา ได้ดีในช่วง ก่อนหน้านี้นะครับที่สถานการณ์มันปกติต้องยอมรับว่าสถานการณ์ปกติ ระเบียบก็ได้ยกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในเวลาที่กำหนดเนี่ยออกมา เต็มศักยภาพ นะครับ ระเบียบไม่ใช่หมอลำสไตล์เต้ยนะครับต้องที่ดูมานะครับเต้ยอย่างเดียวลำแค่ 2-3 คำนะครับ เข้าฉากมานะครับออกฉากมาลำโอระนอนิดหน่อย 2-3 คำแล้วก็เต้ยแล้วก็เต้ยนะครับเข้ามาออกมา10คนก็เต้ย10คน นะครับคนละ2เพลงคนละอะไรประมาณนี้ ระเบียบที่แอดมินชอบนั่นก็คือ การที่อะไรมันกลมกล่อมไม่มากเกินไปไม่เยอะเกินไป มันพอเหมาะ นะครับ เหมือนท่านไป รับประทานอาหารนะครับบางท่านอาจจะชอบเค็ม ชอบหวานชอบมันชอบเปรี้ยวนะครับ มันก็คือความชอบของแต่ละบุคคล นะครับ ส่วนท่านอาจจะชอบเต้ยนะครับชอบเต้นนะครับ มันมีให้ท่านเลือกนะครับไม่ว่าคณะไหนจะดีไม่ดีนะครับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับในคอมเมนต์ก็ยกไปเปรียบเทียบนะครับหลายคณะแอดมินก็เห็นใครที่ไปดูใน TikTok ก็จะเห็น ดังนั้นมันไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะว่าสไตล์กลุ่มแฟนคลับของแต่ละคณะไม่เหมือนกันเหมือนท่านไปรับประทานอาหารนะครับท่านชอบร้านนี้ไม่ชอบร้านนี้ นะครับเมื่อท่านชิมแล้วท่านก็ อาจจะไปว่าโอ้ร้านนั้นไม่อร่อย ไม่ถูกปาก นั่นก็คือไม่ถูกปากของท่าน แต่อาจจะถูกปากของอีกหลายๆคน นะครับ ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับแต่เราเป็นผู้บริโภค เราก็เลือกเอานะครับว่าเราจะกินอาหารอะไรจะกินรสไหน นะครับเรากินรสเค็ม จะไปว่าคนกินจืดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาชอบรสแบบนั้น ดังนั้นนี่ก็คือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่มัน ให้เกียรตินะครับ ที่น้องพูดนะครับหรือว่าในคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์นะครับก็ เหมือนกับไม่เข้าไปอยู่ในแก่นสารหรือว่าบางคอมเมนต์นะครับ คนที่คอมเมนต์น่ะแอดมินดูเลยว่าไม่ใช่แฟนคลับระเบียบ แทบจะไม่ได้ดูระเบียบพูดง่ายๆดูผ่านหูผ่านตา อาจจะได้มาดูออนไลน์พักหลังนะครับไม่ได้ดูมาตั้งแต่ต้นว่า ความเป็นระเบียบวาทศิลป์มันคืออะไรนะครับ โด่งดังมาจากไหนนะครับครบรถแบบไหน นะครับหรือว่าท่านอาจจะเป็นแฟนคลับ ของวงนั้น นะครับแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ เอาไปเปรียบเทียบ เพื่อความสนุกของตัวเอง อันนี้ก็ไม่น่ารักนะครับ หรือว่านะครับมองกลับกันนะครับว่า จะให้ ระเบียบ ไปทำเหมือนวงอื่น หรือว่าวงอื่นมาทำเหมือนระเบียบอันนี้ก็คงไม่ใช่ 100% เพราะว่าแนวทางหรือว่าสไตล์ของแต่ละวงนะครับไม่เหมือนกันนะครับท่านไปดูเลย นะครับแอดมินจะไม่เอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่าจะเป็นการพาดพิงแต่ไปดูว่าแต่ละวงนะครับ สไตล์จะไม่เหมือนกัน ในเรื่องของหมอลำ ดังนั้นเขาจะเรียกหมอลำเพลินหมอลำกรหมอลำหมู่ หรือหมอลำอะไรต่างๆแต่บางคน บางท่านคำว่าหมอลำก็เลยตีรวมไปว่าหมอลำต้องเหมือนกัน จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันแยกออกไปเป็นคณะเป็นวงเหมือนกันแต่สไตล์มันไม่เหมือนกันนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคนะครับได้เปรียบ ในการบริโภคนะครับ ชอบแบบนี้ก็ไปบริโภคแบบนี้ชอบแบบนี้ก็ไปบริโภคแบบนี้นะครับบางครั้งการที่จะไปให้เหมือนกับวงนั้นวงนี้ที่ตัวเองชื่นชอบนะครับมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแก่นสารหรือว่า หลักๆเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับทิศทางแนวทางมันไม่เหมือนกัน ถ้าทุกวงเล่นเหมือนกันหมด จะไปมีหลายวงทำไมล่ะครับก็ต้องมีวงเดียวพอแล้ว นักร้องยังมีแกรมมี่ยังมี RS นะครับ ยังมีวงนั้นวงนี้นะครับ แนวทางแนวเพลง มันก็แตกต่างกันไปมีล็อก มีป๊อป มีแดนซ์ นะครับมีฮิปฮอป ก็เหมือนกันนะครับหมอลำก็เหมือนกันมีทิศทาง ของแต่ละวงนะครับมีสไตล์ไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็อย่าเอามาเปรียบเทียบกันนะครับทุกๆวงนะครับแอดมินฟังมาหมดฟังผู้บริหารหลายๆวง พูดนะครับ และก็ชม นะครับชมด้วยดูแทบทุกวงนั่นแหละ ก็ถึงรู้นะครับว่าบางส่วนว่าสไตล์ของแต่ละวงทิศทางของการทำวง มันไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็ต้องเข้าใจนะครับ สำหรับน้องที่ทำ TikTok นะครับแอดมินว่า น้องทำสั้นแต่ก็ได้ใจความแต่ถ้าอธิบายมากขึ้นบางคนก็ต้องอธิบายให้ฟังนะครับบางคนก็ฟังน้องนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าน้องเนี่ยทำคอนเทนต์ใน TikTok เนี่ยเป็นคอนเทนต์สไตล์ แอดมินว่า สไตล์ที่หลายๆช่องหรือว่าหลายๆคนชอบทำก็คือสไตล์พูดแรงนะครับ พูดแรงเชิงกระแนะกระแหนนู่นกระแนะกระแหนสังคมหรือว่าพูดแบบเปรียบเทียบนะครับสนุกฮา นะครับไม่ได้บูลลี่น้องนะครับที่น้องพูดนี่คือความจริง ความจริงในความรู้สึกของน้องนะครับ ความจริงในความรู้สึกของน้องแต่อาจจะไม่ครบ นะครับไม่ครบที่น้องสื่อสารออกมาทำให้บางคนอาจจะ ฟังน้องแล้วเข้าใจผิดหรือว่าเห็นด้วยไปกับน้อง นะครับ ดังนั้นก็ แอดมินก็เลยเอาความรู้สึกนะครับของแอดมินนี่แหละมาอธิบายพูดนานหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อที่จะให้แฟนคลับหมอลำทุกคนเห็นภาพของวงการหมอลำนะครับเห็นภาพว่ามันมีโครงสร้างมันมีสไตล์มันมีอะไรหลายๆอย่างในคำว่าหมอลำไม่ใช่ว่าเหมือนกันไปทุกอย่างมันก็น่าเบื่อถ้าคุณกินอาหารซ้ำๆเดิมๆแบบเดิมๆตลอด มันก็น่าเบื่อ แต่ก็ต้องขอบคุณน้องนะครับสะท้อนในเรื่องของการ เพลงสะท้อนในเรื่องของเวลาการ เหมาะ ไหมต้องปรับไหมอันนี้เห็นด้วยกับน้องท่านนี้นะครับ ก็ต้องไปปรับในส่วนของ สคริปต์ นะครับแต่แนวทางเต็มๆเนี่ยระเบียบก็คือระเบียบเหมือนเดิม สุดท้ายนะครับในคอมเมนต์ก็ไม่ได้อยู่ในเรื่องของวงสุดท้ายก็ยังมีแขวะนะครับมีไปกระทบถึง ต้าวหยองนะครับ แอดมินก็พูดตรงๆว่าก็ไปกระทบถึงน้องนะครับ ในเรื่องของเพลงไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับในเรื่องของ การร้อง นะครับหรือว่าการทำโชว์นี้นะครับมองไปถึงการดันไม่ดัน อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ แอดมินว่าคนที่วิจารณ์ในเรื่องนี้นะครับ แอดมินว่าไม่ใช่แฟนระเบียบโดยตรง 100% นะครับไม่ใช่แฟนที่ติดตามระเบียบวาทศิลป์นะครับไม่ได้ติดตามน้องมาตั้งแต่ต้นนะครับเพิ่งมาเห็นเพิ่งมาเจออันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย พอหมอลำไป on tour ในกทมนะครับก็เพื่อนอาจจะชวนอาจจะไม่เคยไปชมหรอก ไลฟ์กลุ่มปิดก็ไม่เคยเข้าดูไม่เคยซื้อบัตรไม่เคยติดตามนะครับแต่ก็ตามเพื่อนไป ดูนะครับไปสัมผัสดู ก็อาจจะไม่ชื่นชอบในตรงจุดนี้ ก็เอามาวิจารณ์ แต่คน ที่เขาติดตามน้องมาเขาก็จะเข้าใจนะครับ บางคนก็มาวิจารณ์ว่าคนในแม่ยกก็บอกว่าดีดีแล้วดีแล้วร้องไม่เพราะก็ว่าดีว่าอะไร นั่นก็คือมุมมองของการให้กำลังใจ และคนที่พูดแบบนั้นคือเขาติดตามน้องมาตั้งแต่ต้น ต้องยอมรับว่าต้าวหยอง ไม่ได้โด่งดังนะครับในการร้องเพลงต้าวหยองไม่ได้ไปประกวดไมค์ทองคำ ไม่ได้ไปประกวดเวทีร้องเพลงมาเหมือนกับคนอื่น ต้าวหยองนั้นก็คือแดนเซอร์นะครับคือนักเต้นที่น่ารักนะครับที่เต้นดีแสดงออกดี ทำให้มีแม่ยกทำให้มีแฟนคลับ และแฟนคลับก็อยากจะให้น้องได้ร้องเพลงมั่งนะครับถึงร้องไม่เพราะ นะครับรำไม่เป็น แต่ก็ได้เห็นการพัฒนาหรือว่าการแสดงออกในด้านอื่น ของน้องนะครับไม่ใช่ว่าให้น้องเต้นอย่างเดียวมีกระแส ดังนั้นก็อยากให้น้อง ลองนะครับลองทำอย่างอื่นมั่ง ลองนะครับดูความน่ารักเหมือนแม็กนรินทร์นะครับได้พูดว่าให้มองในต้าวหยองในด้านของการแสดงความน่ารักนะครับ อย่าไปโฟกัสในเรื่องของเสียงร้อง นะครับเพราะว่าน้องไม่ได้มีพื้นฐานร้องยังไงก็ร้องไม่เพราะหรอกนะครับแต่ ดูยังไงให้มันดูสนุกดูน่ารักนะครับ เหมือนท่านไปดูฟิลดารานะครับหรือว่า บางกลุ่มหรือบางท่านนะครับดาราเนี่ยเวลาออกอีเวนต์เนี่ย ร้องไม่ได้นะครับ แต่ก็ร้องเพราะว่าเป็นการโชว์เป็นการอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์ที่มันดูแปลกใหม่ เป็นความสามารถที่ท้าทายเหมือนคนเล่นพระเอกนะครับก็อยากไปเล่นบทร้ายมั่ง คนเล่นบทร้ายก็อยากเล่นบทพระเอกอะไรที่มัน แสดงออกแต่สุดท้ายคนที่ support ก็ต้อง support น้องเหมือนเดิมนะครับอยากจะให้มองถึง มุมมองว่าน้องอายุแค่นี้มาถึงขนาดนี้ น้องเก่งนะครับ ท่านอายุขนาดนี้แล้วท่านอาจจะไม่ได้ครึ่งหนึ่งของต้าวหยอง หรือท่านขึ้นบนเวทีท่านอาจจะไม่ได้แสดงออกไม่ได้เก่งเท่าน้อง นะครับ บางครั้งก็ต้องคิดในมุมมองนี้นะครับ ว่าถ้าเปรียบเทียบใส่ตัวเราเองถ้าเราขึ้นบนเวที จะแสดงได้เท่านั้นไหมจะร้องดีเท่านั้นไหมนะครับและให้ไปดูย้อนนะครับย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้น ที่มาที่ไปของต้าวหยองท่านก็จะเข้าใจว่า น้อง มีการพัฒนาขึ้นนี่ น้องไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้ย้ำอยู่กับที่ร้องไม่ได้ก็ร้องอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ไม่ได้สร้างความน่ารักไม่ได้ดึงความสามารถอย่างอื่นออกมา อันนี้พูดแบบเป็นธรรมนะครับ <laughs> พูดแบบ เป็นคนที่ติดตามมาตลอด ยาวหน่อยนะครับบ่นถือว่าคลิปนี้ แอดมินบ่นให้แฟนคลับหมอลำแฟนคลับ ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ ท่านไหนอาจจะไม่เห็นด้วยกับแอดมินก็ได้นะครับไม่ว่ากันความคิดเหมือนแอดมินบางจุดอาจจะไม่เห็นด้วยกับน้องหรือว่าอาจจะไม่เห็นด้วยกับคนที่คอมเมนต์ นะครับแต่เราพูดกันในเรื่องของความเป็นจริงด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะด่าแอดมินก็ด่าได้นะครับ ไม่ว่าอะไรนะครับหรือว่าจะชมก็ได้ นะครับมีรับได้ทุกรูปแบบสำหรับเรื่องดราม่านะครับสำหรับเรื่องนี้ ของระเบียบวาทะศิลป์นะครับจาก TikTok ก็ต้องขอบคุณน้องนะครับน้อง ที่หยิบประเด็นขึ้นมานะครับ ให้วงการได้พูดกันให้แฟนคลับได้พูดกันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทางผู้บริหารแม็กนัทนรินทร์นะครับ ผู้บริหารหรือว่าคนที่ทำสคริปต์นะครับก็ เข้าไปดูน้องนะครับ ทั้งเบลก็เข้าไปดูนะครับก็ไปคอมเมนต์ไปดูนะครับมุมมองของน้องนั่นก็คือเป็นกระจกที่ส่องให้ ระเบียบวาทะศิลป์นะครับต้องไป ปรับปรุงนะครับในเรื่องของสคริปต์ให้มันเหมาะกับ เวลา นะครับแต่เชื่อว่าเมื่อไหร่ที่สถานการณ์เต็มๆซอดแจ้งซอดแจ้งท่านก็จะได้เห็นระเบียบวาทะศิลป์นะครับแบบเต็มๆแบบครบรส นะครับเปรี้ยวหวานมันเค็ม นะครับเต้ยท่านก็จะได้เต้ยเต็มที่นะครับจากเที่ยงคืนถึงซอดแจ้ง นะครับในเรื่องของลำเรื่องนะครับ รับรองว่า ท่านได้เต้นเต็มๆแน่นอนแต่ ใครที่อยากเต้นจริงๆอยากเต้ยจริงๆแนะนำนะครับว่าให้ไปกับรถแห่ นะครับรับรองว่าท่านได้เต้ยได้เต้นสนุกแน่นอนนะครับรถแห่ วงดนตรีนะครับ วงดนตรี หรือว่า วงไหนคณะไหนที่เน้นสไตล์การเต้ยนะครับก็มีนะครับ ท่านก็ ไปติดตามนะครับไปให้กำลังใจให้มันกินอาหารให้ถูก รสชาติของท่านที่ท่านชื่นชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับนานแล้วกับประเด็นดราม่าเรื่องนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ